นี่ครับพาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ของใกล้ๆครับ พามาชมนะครับทางเขาฟาร์มนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ เอ่อ ติดตามนะครับ อันนี้มันถ่ายให้ชมครับ ชุดนี้นะครับเป็นของคุณพ่อ ทางยโสธรครับ รอส่งนะครับ ชุดนี้เป็นไก่รุ่นห้าเดือนนะครับห้าเดือนเขาหกเดือนครับนี่ ไก่รุ่นห้าห้าเดือนเขาหกเดือนครับ เป็นลูกจะดูสลัวเหมือนกัน ถ้าอยากจะดูสลัวครับ ดูสลัว ครับ ดูสลัวครับ ดูสลัวคือกันครับ ครับ น้องชายครับถ้าอยากจะดูสลัว สองตัวนี้คู่กันเลยครับแม่นบ่ครับ สองตัวนี้คู่กันครับ พ่อแม่เดียวกันพี่น้องกันเลยคู่แฝดนรก จับตัวใดนอมามาเหย่านอ
เต้าหูกับดู
ลูกเท่าโหดนะครับลูกแม่เท่าโหดกับดูสลัวครับนี่ ชุดนี้นะครับ เอ่อเหลือจากแบ่งพี่น้องนะครับกระจงไว้อยู่สองตัวนะครับ เท่าโหดบวกดูสลัวนะครับ สวยๆครับ หกเดือนครับ ประมาณหกเดือนกว่าๆนะครับ หกเดือนกว่าๆแล้วนะครับ สิลองเตะอยู่ครับสิลองเช็คแววเบิ่งอยู่ ครับ เท่าโหดบวกดูสลัวครับนะครับบรรยากาศ ทางยางเขามาครับ ทางนี้เขามาแต่บ้านนะครับเขามาแต่บ้านกับมานี่โค้งมานี่ครับ บรรยากาศลูกดูสลัวนะครับ ตรงนี้ก็ดูสลัวทั้งหมดครับนี่ ดูสลัวทั้งหมดนะครับ ดูสลัวทั้งหมดนะครับ บรรยากาศฟาร์มครับ ยามมื้อเช้าครับ ไก่ก็หลายตัวอยู่แต่ออกไปหากินข้างนอก บรรยากาศฟาร์มครับ ครับ บรรยากาศนะครับ รอบนอกส่วนพวกนี้ก็สิเป็นไก่รุ่นสองเดือนครับ สองเดือนนะครับในคอกนี้นะครับ